เห็ดผึ้งแดงนะครับ พุ้นอีกดอกหนึ่ง โอ้ กำลังงามๆ เลยครับท่าน นี่ อันนี้ดอกใหญ่ครับ พุ้นอีกดอกหนึ่งอะ ดอกบาน หัวหลุดแล้ว วางค่อยๆ นะครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ 2567 นะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้ว เอา มื้อนี้พามาเลาะหาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงนะครับ จั่งใดก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องนะครับ ได้มาบ่หั้นก็สี่ดอกห้าดอกนะครับ ห้ามันมื้อนี้ ไปลุ้นนำกันครับ เห็ดระโงกบานน้อย <laughs> ระโงกขาวครับ เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ดอกกำลังงาม โอ้ พีกอะ นี่ครับ สองดอก งามๆ ครับ ดอกอ่อนๆ เลยครับ โอ้ พี่น้อง ขาเห็ดหยังเนี่ย ขาผึ้งแดงเด้อ นี่ เอานี่ครับ ดอกหนึ่ง ขาขึ้นรานะครับ ไป ได้อยู่ มีดอกงามอยู่นะครับ หม่องละดอก โอ้ พ้อเห็ดระโงกครับ ระโงกขาว เจ้าของเฝ้ามันเป็น มีเจ้าของเฝ้านำครับ นอนเฝ้าเลย บ่ออกอะครับ ฮัดแน่นติ๊กเลย นะ ระโงกดอกแรกครับ ระโงกบานครับ หม่องละดอก <laughs> เห็ดระโงก ขาเห็ดอันนี้บ่พี่น้อง ที่เพิ่นปาดอยู่หั่นน่ะ คือกันแท้ มันขาเห็ดอันนี้แหละครับ เห็ดนาแลนะครับ งามๆ ย่างผ่านรอบแรกเหลียวบ่เห็นนะครับ อุ้ย มด มดงามตัวนี้ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ ดอกบาน ผึ้งแดงนะครับ ออกห่างๆ นี่ก็มีดอกเดียวครับ ดอกนี้งามอยู่ครับ เห็ดผึ้งแดงนะครับ ได้เยอะ ไป โอ้ พู้นอีกดอกหนึ่ง กำลังงามเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งเลยไปพุ้น พุ้นครับ ดอกนี้เหลียวบ่เห็น ในอุ้ม ดอกงามครับ นี่ พุ้นอีกดอกหนึ่งครับ สองดอกงามๆ ครับ ดอกนี่สีงามครับ สองดอกติดมาคู่กันอีก ดอกน้อย อีกดอกหนึ่งครับ เป็นแมงตอมนะครับ สีงามๆ อีกแล้ว โอ้ ดอกงามครับ กำลังงามเลย โอ้ เป็นหมู่เลยตัวนี้ คุณอีกเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งครับ ดอกงามเลยครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ งามๆ ครับ ไป พาขึ้นไปเบิ่งเทิงอีก มีจักดอกบุเนี่ย มีสองดอก นี่ พุ้นอีกดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่ งามๆ ครับ เดี๋ยววนไปเอาดอกนั้นกัน มายังกินใต้ดอกบุนี่ครับ มีอีกบ่ เดี๋ยวรอเบิ่งกันครับ สองดอกครับ ปวกกิน นี่ครับ ดอกงามดีอยู่ เก็บเห็ดหน้าขาวจากข้าวกันนะครับ ดอกงามอยู่ เห็ดหน้าขาวอยู่ใต้ใบไม้ นี่ครับ งามอยู่ ได้แล้วก็บ่เอานะครับ พูดอีกเลย แล้ว แล้วก็บ่เอา ใบไม้ฟูๆ พุ้น โอ้ หลายอยู่ เอาบ่ได้ก็หลายนะครับ หน้าขาว อันใดเอาบ่ได้ก็บ่เอาดอกครับ ขาวกระดาษอยู่ หลายบทเห็ดหน้าขาว มาเมื่อวานนี่พอดีนะครับ นี่ดอกน้อยก็มีอยู่ นี่ดอกน้อยๆ แต่ครับ ในดอกแข็งๆ ค่อยเอานะครับ กี่มื้อมาเก็บได้อีกนะฮะ หลายอยู่ นะครับ มันเขามาเคลียร์เอาไหม ดอกน้อยก็มี เลือกเอาแต่ดอกแข็งๆ อ่อนหลายนะครับ ล้างบ่ได้นะ ขาวงามเลยพี่น้อง เห็ดหน้าขาวครับ <laughs> ฮะ มาจากเทิงพุ้นน่ะ
โอ้ ขาวงามขนาดนี้ดอก
ครับ
โอ้ นั่งตั้งเลย ย่างมาเรื่อยๆ
ครับ พอได้อยู่ เอามาพ้ออีกอุ้มหนึ่งครับ บัดนี้ ดอกแข็งดอกงามดีอยู่ เห็ดหน้าขาว นี่ แข็งงามเลยครับ อุ้มหันใบไม้หนาโพด คงอยากแล้ว งามๆ เลย ดอกแข็งกว่า ดอกแข็งดีนะครับ ดอกงามนำ พู้นอีกครับ จุ่มหนึ่ง จุ่มเห็ดหน้าขาวครับ งามๆ เลยพี่น้อง จีเห็ดหน้าขาว เพียบเลย หน้าขาวครับ จีนี่มื้ออื่นมาเก็บได้อีกนะฮะ ใส่แล้วแนมเห็นอยู่พู้น นี่ ดอกงาม พี่ อุ้ย คนเขียวหงายท้องไว้ พี่น้องมึง เห็ดตะไคร้ดงนะครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ดอกแข็ง <laughs> ดีเลยหัก แล้วคนย่างผ่านเอาเตะขึ้นนะ เสียดอกแข็ง มาพ้อเห็ดระโงกบานครับ สามดอก โอ้ นี่ดอก <laughs> โงกบานนี่ไคกว่าเก็บเห็ดหน้าขาวอยู่นะครับ ทรงได้ไว ระโงกขาว ลอยเกิดแบบบานๆ นะครับ ไป สามดอก เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่า เอา ผลงานของเฮามื้อนี้นะครับ เห็ดผึ้งแดง เห็ดหน้าขาว แล้วก็เห็ดระโงกนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงอ่ะ อันนี้ก็ส่วนมากก็สิเป็นดอกเฒ่าไปแล้วนะครับ เป็นดอกใหญ่ดอกบานไปแล้ว ระโงก ระโงกบาน กับเห็ดหน้าขาวนะครับ ดอกงามดีอยู่ หน้าขาวน่าจะเกิดเรื่อยอยู่นะครับ น่าจะออกอีกหลายมื้ออยู่ เพราะว่าเป็นจีน้อยก็ยังมีอยู่พี่น้อง นี่ละ เห็ดผึ้งแดงก็เริ่มซาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยผลงานมื้อนี้นะครับ เอาละครับ จังใด๋ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เอา ลืมบอกพิกัดเลยนะครับ โคกเก่าโคกเดิมนะครับ โคกทรัพย์มงคลอีกคือเก่า เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ